เจ้าคนกรุง
ถ้ามันถ้ามันเยอะมากไหมอะ ค่ะ
ตอนแรกเขาบอกว่าตอนแค่ตอนแรกแต่เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึง
แต่ตอนร้องไม่ค่อยมีใช่ป่ะ
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ คือเยอะมักใกล้ๆแฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอชู
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ ยืนนี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู
เอา สัญญามันรักแท้แต่เธอจริงๆเธอรักจริงนะเออนอนนอนนอนยิ่งแอบละเมอเพ้อถึงเธอฉันเพ้อถึงเธอ
กูก็เสียนเจ้าหล่อ
อาจจะผิดหลอกขอให้พี่ตาย
งั้นสาบานให้พี่ฟ้าผ่าตา
โอไอวันไลโอไอวันไล
ย ขี้ตัวเบเบ้อะขี้ตัวตะละลา
ขออีกรอบหนึ่งนะขอภูมิร้องคนเดียวก่อนแล้วก็
ฉันมาแล้วจ้าไปเถอะ
มันยากแล้วก็เอาของน้ำที่ร้องพวกร้องแล้วมีแบบฟลิปลูกเสียงแบบนั้นนะแวมไม่ไม่เอาไม่เอาแบบนั้นได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวลองร้องตรงๆ
เออ เอาลองเต็มๆไป
เจ้าคนกรุงคสยันเจ้าหล่อ
dynamic มาแล้วดีเลย มันดูมีมิติขึ้นเลย
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ คือยบมักไกลๆ
อาละวา
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอช
ตะละลา
ู อ่ะอ๋อจ้าอยู่นี่แล้วนะ คือยบมักไกลๆ
อาลูวา
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอช
ตะละลา
ู สัญญามันรักแท้แต่เธอจริงๆเธอรักจริงนะเออนอนนอนนอนยังแอบละเมอเพ้อถึงเธอฉันเพ้อถึงเธอ
เจ้าคนกรุงคสยันเจ้าหล่อ
อาชอบพี่หลอกขอให้พี่ตาย
งั้นสาบานให้พี่ฟ้าผ่าตา
โอไอวันไลโอไอวันไล
ย ขี้ตัวเบเบ้อะขี้ตัวตะละลาขี้ตัวเบเบ้อะขี้ตัวตะละลาขี้ตัวเบเบ้อะขี้ตัวตะละลาขี้ตัวเบเบ้อะ
หักพี่ดูสกรรมบอลวงหลอกหักเจ้าพลวันบอกลิงบอกหลอกหักนักเหือไผ่หักจาดนักแม่เอ๋ย
ขับลุงไอ้อยากน้ำไหลเชี่ยวน้ำไม่อยากคงเกี่ยวคนไหลใจ
กุญจี้ป่าด้าพี่ก็มีฮื้อน่ะ
นอกจากอยากจะได้กลุ่มใจแต่เจ้า ขี้จุตะละลาขี้จุเบเบอะขี้จุตะละลาขี้จุเบเบอะขี้จุตะละลาขี้จุเบเบอะ
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า
หายไหมเอ้ยอย่าหายไปเลย
อยู่นี่แล้วนะ ที่ยกมาใกล้ๆ
หา ย
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอช
ตะละลา
ูพี่ไม่ใช่ว่าเป็นคนดีแรงไปเลยนี่พี่เป็นคนรู้ความจริงพี่เป็นคนไม่กี่ฮกพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวทำไมเชื่อไปดูเสื้อคือลิงทำไมจริงไปดูลิงผีเสื้อ
ผีไม่ต้องมาอ้างเลียงเสื้อเราไม่ต้องอ้างเสื้ออ้างเลียงสลักกันจริงก็แล้วมันจะจัดที่สุขี
เชื่อพี่แต่น้องเอ้ยมันรอยมากเลยแม่เอ้ย
มันไม่ลง
ขี้ฮกเบเบอะขี้ฮกตะละลาขี้ฮกเบเบอะขี้ฮกตะละลาขี้ฮกเบเบอะขี้ฮกตะละลาขี้โมเบอะ
จ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ที่ยกมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอชู
ใต้ใหม่ใช่ไหมคะมันไม่ลงจังหวะ
ใช่
รักจริงๆบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงๆบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงๆบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงๆบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกล
กระชับกระชับ มันขึ้นด้วยมันขึ้น มันขึ้น
ขี้ตัวเบเบอะขี้ตัวตะละลาขี้จุเบเบอะขี้จุตะละลาขี้ฮกเบเบอะขี้ฮกตะละลาขี้โมเบเบอะ
มัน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  มันมัน
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า
มันขึ้นด้วย
อยู่นี่แล้วนะ คือยกมาใกล้ๆ
โอ้
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอชู
ตะละลา
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า
วู
อยู่นี่แล้วนะ
้
คือยกมาใกล้ๆ
อาละวา
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอชู
เอออาละวากับตาลานี่คือต้องร้องต้องร้องสูงปะ
อาละวา
อาละวาตาลาลา
อาละวา
อาละวานี่นะอาละวาตาลาลา
อาละวา อาละวา
ไหนเนอะจริงไม่อู้
จริงไหมอู้โอ้แม่ยอช
ตะละลา
ู
ไม่ใช่อันแรก
อาละวา
หนูเสียงสูงแล้วมันน่ารำคาญมากเลยค่ะหนู
คิดเองโอเค คีย์เราฟังเราไม่แฟลตดีกว่าว่าไม่งั้นมันจะมันจะดูแฟลตอะลูก นะแล้วก็ เอ่อต้องกราฟมันคือมันขึ้นมันขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่มันแล้วแผ่วลงแผ่วลงห้ามเด็ดขาด